สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สาม เอ็ม Movie และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Life of David Gale ปี สองพันสาม ครับแกะรอยปมประหารหนังเรื่องนี้นะครับจะเกี่ยวกับนักข่าวหญิงคนหนึ่งที่เธอต้องตามสืบแกะรอยนักโทษประหารที่เขาถูกใส่ร้ายโยนความผิดให้กลายเป็นคนเลวโดยที่ตัวเองนั้นไม่ได้ก่อเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อมีข่าวว่านักโทษคนหนึ่งกำลังจะถูกประหารในคดีฆาตกรรมข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคอนสแตนต์เฮโรเวย์นักโทษมีชื่อว่าเดวิดเกลนะครับทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันในองค์กรต่อต้านการประหารชีวิตในสามวันข้างหน้าเดวิดเกลเนี่ยก็จะถูกประหารแล้วและนี่คือคำขอสุดท้ายของเขามีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรมาที่สำนักข่าวและบอกว่าต้องการจะให้นางเอกนั้นไปคุยกับเดวิดเกลนี่คือคำขอมาจากทนายที่โทรมาหาสำนักข่าวซึ่งนางเอกเนี่ยเธอเป็นนักข่าวนะครับนางเอกมีชื่อว่าบัสซี่นะครับโดยเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเดวิดเกลถึงต้องการจะคุยกับเธอแต่ด้วยหน้าที่ของการเป็นนักข่าวเธอก็ต้องไปและสำนักข่าวนั้นก็จะต้องส่งตัวเธอไปในไม่ช้านางเอกเนี่ยเธอต้องไปที่เมืองเท็กซัสนะครับซึ่งมันอยู่ห่างไกลจากที่ทำงานของเธอโดยเธอเนี่ยพาเพื่อนร่วมงานไปด้วยคนหนึ่งชื่อว่าแซดแซดเนี่ยก็เป็นนักข่าวเหมือนกันแต่เป็นนักข่าวฝึกหัดเมื่อเธอขับรถเข้าไปใกล้เมืองเท็กซัสเนี่ยก็มีรถกระบะลึกลับปริศนาขับรถตามเธอมาเรื่อยๆซึ่งชายที่อยู่ในรถเนี่ยก็ใส่หมวกคาวบอยแต่งตัวชุดคาวบอยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรได้แต่ขับรถผ่านไปเฉยๆนางเอกและแซดเนี่ยก็ไปที่เรือนจำครับพัสดีเนี่ยก็แนะนำวิธีการเข้าเรือนจำให้กับนางเอกได้ฟังห้ามใส่รองเท้าเปิดนิ้วห้ามเอาของที่มีคมเข้าไปห้ามหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ตรวจค้นอย่างเข้มงวดมากๆจากนั้นนางเอกก็ถูกเชิญตัวให้ไปพบกับเดวิดเกลซึ่งตอนนี้เขาเป็นนักโทษที่รอวันประหารอีกสองวันข้างหน้าแล้วเดวิดเกลก็อยู่กับทนายครับซึ่งทนายเนี่ยก็จะว่าความสู้คดีให้กับเดวิดเกลโดยทนายเนี่ยก็บอกกฎกับนางเอกไปนะครับว่าห้ามใช้เครื่องบันทึกเสียงทุกชนิดระหว่างคุยกันกับนักโทษซึ่งนางเอกจะมีสิทธิ์เข้าพบกับนักโทษแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะนี่คือคำเรียกร้องของนักโทษอย่างเดวิดเกลพอทุกคนออกไปจนหมดเนี่ยนักโทษก็คุยกับนางเอกเลยครับนางเอกเนี่ยเธอก็อยากรู้นะครับว่าทำไมถึงต้องเลือกเธอให้มาสัมภาษณ์ด้วยโดยเดวิดเกลเนี่ยก็พูดไว้ดังนี้ครับเขาเนี่ยเลือกนางเอกเพราะว่านางเอกนั้นเป็นคนดีและปกปิดแหล่งข่าวได้ทำให้เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขากำลังจะพูดเนี่ยจะไม่ถูกเปิดเผยที่ไหนแน่นอนจุดเริ่มต้นที่ทำให้เดวิดเกลต้องมาติดคุกเนี่ยเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นอาจารย์หรือศาสตราจารย์ในวิชาปรัชญาเดวิดเกลเป็นคนที่เก่งอัจฉริยะรอบรู้ทุกคำพูดของเขามีนัยยะแฝงอยู่เสมอในขณะที่เขาสอนอยู่นั้นก็มีนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งมาสายซึ่งเธอก็มาสายเป็นประจำและก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือไม่ตั้งใจเรียนเวลาเรียนในตอนเลิกเรียนเด็กผู้หญิงเนี่ยก็ขอพบกับเดวิดเกลซึ่งเธอเนี่ยต้องการจะแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแลกกับเกรดแต่อาจารย์อย่างเดวิดเกลเนี่ยก็ปฏิเสธและบอกให้เธอนั้นตั้งใจเรียนและอ่านหนังสือซะเธอถึงจะได้เกรดดีๆหลังจากที่สอนเสร็จเดวิดเกลก็มาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็คือคอนสแตนต์เฮโรเวย์ทั้งคู่นั้นทำงานอยู่ในกลุ่มองค์กรต่อต้านการประหารเพราะพวกเขาเชื่อว่ามันทำให้ระบบการปกครองของรัฐบาลเนี่ยมันมีปัญหาและมันไม่ได้ช่วยลดอาชญากรเลยหลายต่อหลายครั้งมันผิดพลาดด้วยซ้ำตกกลางคืนเดวิดเกลเนี่ยก็ไปเที่ยวงานปาร์ตี้กับกลุ่มอาจารย์และนักเรียนเดวิดเกลนั้นก็ดื่มไปกรึมๆในขณะที่เขากำลังล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวจะกลับบ้าน จู่ๆแม่สาวนักศึกษาเนี่ยก็มาล็อกประตูห้องแล้วก็เข้ามาพูดบางอย่างกับอาจารย์อย่างเดวิดเกลซึ่งเธอก็มาบอกเลยนะครับว่าเธอน่ะถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้วโดยเธอบอกว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยไม่ได้ต้องการเกรดหรอกสิ่งที่เธอต้องการเนี่ยก็คือตัวของเดวิดเกลต่างหากทำให้เดวิดเกลนั้นต้องมนต์เสน่ห์ของเธอครับและในคืนนั้นเองทั้งคู่เนี่ยก็ได้บุ้งกี่กันอย่างเมามันงานปาร์ตี้เนี่ยมันเปิดเพลงเสียงดังครับจึงทำให้ทั้งคู่นั้นมีเวลาที่จะใส่อารมณ์เต็มแรงโดยไม่มีใครสงสัยวันรุ่งขึ้นเดวิดเกลเนี่ยก็ไปพบกับคอนสแตนต์เฮโลเวย์อีกครั้งโดยเขาเนี่ยเล่าให้คอนสแตนต์ฟังว่าเมื่อคืนนั้นเขาดันไปเผลอบุ้งกีกับนักศึกษาสาวคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเขาเมามากควบคุมสติตัวเองไม่ได้จนทำให้เฮโรเวย์เธอด่าไปว่าทำไมทำอะไรถึงไม่คิดเราทำงานอยู่ในกลุ่มองค์กรต่อต้านแบบนี้เนี่ยแต่คุณกลับมาทำตัวแบบนี้ซะเองจากนั้นเดวิดเกลเนี่ยก็ต้องไปออกรายการให้สัมภาษณ์กับพิธีกรในรายการทีวีซึ่งเป็นการโต้กันนะครับระหว่างเดวิดเกลคนที่ต่อต้านการประหารกับผู้ว่าของเท็กซัสครับคนที่บังคับใช้การประหารนั่นแหละแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีเหตุผลของกันและกันว่าการทำแบบนั้นมันไม่ดีการทำแบบนี้มันไม่ดีซึ่งเดวิดเกลเนี่ยก็โต้ได้อย่างสบายๆแต่ในการโต้เถียงกันอยู่นั้นกลายเป็นว่าเดวิดเกลเนี่ยควบคุมสติตัวเองไม่อยู่ครับเขาใช้อีโก้นำเหตุผลจากตอนแรกที่ไล่ต้อนผู้ว่าพูดไปพูดมากลายเป็นว่าผู้ว่าเนี่ยไล่ต้อนเดวิดเกลซะอย่างนั้นเมื่อถ่ายรายการเสร็จเดวิดเกลเดินออกมาปรากฏว่าก็มีตำรวจเนี่ยมาจับตัวเดวิดเกลไปที่โรงพักเดวิดเกลนั้นถูกจับในคดีข้อหาข่มขืนครับแน่นอนว่าแม่นักศึกษาสาวเนี่ยเป็นคนแจ้งความและที่ร่างกายของเธอเนี่ยมีรอยกัดของเดวิดเกลจึงทำให้เขานั้นถูกแจ้งความจับเหตุผลที่เธอแจ้งความเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยโดนไล่ออกจากโรงเรียนเนื่องจากเกรดเธอไม่ดีแล้วก็เดวิดเกลเนี่ยไม่ยอมช่วยเธอนะครับทุกอย่างมันถูกจัดฉากให้เขากลายเป็นคนร้ายไปอย่างโดยสิ้นเชิงแต่นี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นคนร้ายนางเอกเนี่ยก็ได้แต่จดบันทึกในสิ่งที่เดวิดเกลเล่ามาทั้งหมดซึ่งเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เล่ามาเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกก่อนที่การเยี่ยมจะหมดเวลาและนางเอกเธอก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากนั้นนางเอกเธอก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่จำลองการเสียชีวิตของคอนสแตนต์เฮโรเวย์โดยแม่พังสาวเนี่ยเธอก็มีหน้าที่ดูแลที่นี่คอยเก็บเงินคนที่มาเยี่ยมชมสถานที่เกิดเหตุซึ่งวิธีการสังหารเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโหดร้ายนะครับโดยเธอเล่าว่าเดวิดเกลเนี่ยใส่กุญแจมือเธอไพล่หลังให้กลืนกุญแจใส่เทปปิดปากแล้วก็ใช้ถุงคลุมหัวและเธอก็เสียชีวิตไปจากนั้นนางเอกก็ไปพบกับเดวิดเกลอีกครั้งซึ่งเดวิดเกลเนี่ยก็เล่าให้นางเอกฟังว่าเขานั้นถูกใส่ร้ายจากใครคนหนึ่งซึ่งคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนทำแต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเหมือนกันทุกอย่างมันดูเหมาะเจาะเหลือเกินเขาเพิ่งต้องโทษคดีข่มขืนและไม่นานเขาก็ถูกแจ้งความจับในคดีสังหารและข่มขืนอีกทั้งๆที่เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มต่อต้านองค์กรการประหารแต่เขากลับจะถูกประหารซะเองมันน่าจะต้องมีใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆจากนั้นเดวิดเกลเนี่ยก็เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้กับนางเอกฟังครับว่าตั้งแต่ที่เขาโดนคดีแม่สาวนักศึกษาเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยก็แย่ลงครับโดนเมียบอกเลิกโดนไล่ออกจากงานเขากลายเป็นคนติดเหล้าแถมองค์กรที่เขาทำงานให้อยู่เนี่ยก็มาไล่เขาออกอีกคอนสแตนต์เฮโรเวย์เองเนี่ยเธอก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับถึงเธอจะเป็นหัวหน้าองค์กรแต่การที่เดวิดเกลยังทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยมันขัดแย้งกับอุดมการณ์ของกลุ่มมากๆสุดท้ายแล้วเดวิดเกลเนี่ยก็ถูกไล่ออกและเขาต้องไปสมัครงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านกาแฟ นับวันชีวิตของเขาก็ยิ่งตกต่ำขึ้นเรื่อยๆครับมีอยู่วันหนึ่งเดวิดเกลไปนั่งเล่นที่บ้านของคอนสแตนต์เฮโลเวย์ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่ครับแต่จู่ๆเสียงเธอก็เงียบหายไปจนกระทั่งพบว่าเธอเนี่ยเป็นลมหมดสติเดวิดเกลนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลและหมอเนี่ยก็มาแจ้งกับเดวิดเกลว่าคอนสแตนต์เนี่ยเธอกำลังป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งเธอเนี่ยไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลยและชีวิตของเธอนั้นก็อยู่ได้อีกไม่นานเดวิดเกลเนี่ยก็เลยรู้ว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะช่วยชีวิตคนอื่นก่อนที่เธอจะจากโลกนี้ไปนั่นคือผลที่เธอรณรงค์ต่อต้านการประหารนะครับเดวิดเกลเล่าเรื่องนี้ทั้งหมดให้นางเอกฟังและนางเอกเนี่ยเธอก็รู้สึกจะเศร้าๆตามไปด้วยนะครับพอสัมภาษณ์เสร็จเธอก็กลับมาที่ห้องพักโรงแรมของเธอแต่เธอก็ได้รับเทปวิดีโอปริศนาพอเธอมาเปิดดูเนี่ยปรากฏว่านี่คือเทปวิดีโอของคนร้ายที่บันทึกการสังหารของคอนสแตนต์เฮโรเวย์อยู่นางเอกเปิดดูและเธอเนี่ยก็เศร้าใจมากๆและนางเอกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาเทปมาให้และคนที่เอาเทปมาให้เนี่ยต้องการอะไรกันแน่นางเอกจึงเอาเทปนี้เนี่ยไปให้กับทนายครับเพื่อที่จะให้ช่วยเดวิดเกลว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทนายเนี่ยก็บอกว่าเทปนี้เนี่ยมันใช้สู้ในศาลไม่ได้เนื่องจากมันอาจจะเป็นเทปที่นางเอกทำขึ้นมาเองหรือไม่ก็เป็นเทปที่เดวิดเกลทำขึ้นมาเองก็ได้พอนางเอกเดินออกมาเนี่ยรถกระบะพ่อหนุ่มคาวบอยก็ขับตามนางเอกมาอีกครั้งซึ่งเธอก็สั่งให้แซดเนี่ยขับรถตามพ่อหนุ่มคาวบอยไปแต่ขับตามเท่าไหร่ก็ตามไม่ทันครับเพราะมีรถไฟมาบังกั้นซะก่อนนางเอกเธอเลยมองว่าเรื่องนี้มันแปลกๆเธอเลยกลับไปหาเดวิดเกลอีกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ทั้งคู่จะได้เจอกันเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเดวิดเกลจะถูกประหารแล้วเดวิดเกลเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับว่าชายที่ใส่หมวกคาวบอยเนี่ยเขาชื่อว่าดัสตี้ดัสตี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในองค์กรต่อต้านการประหารเหมือนกันและพ่อหนุ่มคาวบอยเนี่ยก็ชอบคอนสแตนต์เฮโลเวย์ด้วยนะครับพ่อหนุ่มคาวบอยเนี่ยเคยไปให้การขึ้นศาลจนทำให้เดวิดเกลนั้นต้องมาติดคุกด้วยเหมือนกันเนื่องจากตอนที่คอนสแตนต์เฮโลเวย์เธอเสียชีวิตเนี่ยมันมีน้ำกามของเดวิดเกลอยู่ในตัวของเธอครับเดวิดเกลจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนางเอกได้ฟังอีกครั้งว่าในคืนนั้นหลังจากที่เขารู้ว่าคอนสแตนต์เนี่ยเธอป่วยเป็นมะเร็งเดวิดเกลก็อยู่ดูแลเธอคอยเตือนให้เธอกินข้าวกินยาทั้งคู่พูดคุยกันแล้วก็ระบายความรู้สึกต่อกันครับคอนสแตนต์เธอรู้ว่าเธอกำลังจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานและเธอก็รู้สึกเสียดายบางช่วงเวลาที่เธอยังทำไม่ได้เต็มที่นั่นคือการมีเซ็กส์คุยกันไปคุยกันมาทั้งคู่ก็คลิกกันครับทำให้เดวิดเกลเนี่ยเสนอว่าเขาจะช่วยเติมเต็มสิ่งที่เธอขาดหายไปเองสุดท้ายแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะบุ้งกี่กันวันรุ่งขึ้นพ่อหนุ่มคาวบอยเนี่ยก็ขับรถไปหาคอนสแตนต์และเดวิดเกลเนี่ยก็ถูกตำรวจจับนางเอกจึงปะติดปะต่อเรื่องราวและพบว่าพ่อหนุ่มคาวบอยเนี่ยน่าจะเป็นฆาตกรตัวจริงเพราะว่ามีแรงจูงใจพ่อหนุ่มคาวบอยชอบคอนสแตนต์และเดวิดเกลก็ดันไปมีอะไรกับคอนสแตนต์จึงทำให้พ่อหนุ่มคาวบอยนั้นโมโหและตัดสินใจพลั้งมือแล้วก็โยนความผิดให้กับเดวิดเกลซึ่งเดวิดเกลเนี่ยก็บอกให้นางเอกนั้นช่วยหาคำตอบเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาด้วยนางเอกจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้และเดวิดเกลนั้นก็จะถูกประหารเดวิดเกลบอกลานางเอกจากนั้นนางเอกเธอก็กลับไปที่โรงแรมและเธอก็เปิดเทปวิดีโอ เพื่อดูสาเหตุการเสียชีวิตของคอนสแตนต์เธอดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ดูจบแล้วกรอ ดูจบแล้วกรอ ตั้งแต่ค่ำจนเช้าจนกระทั่งเธอได้พบข้อสังเกตความผิดปกติบางอย่าง จากนั้นนางเอกเธอก็ได้ไปที่สถานที่เกิดเหตุ เธอตั้งกล้องวิดีโอจำลองเหตุการณ์เหมือนกับที่วันนั้นมันเกิดขึ้น เธอสั่งให้เจ๊พังเนี่ยไปนอนจัดท่าจัดทาง เหมือนกับศพที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่เธอก็ไม่พบคำตอบอะไรครับ จนกระทั่งเธอเนี่ยตัดสินใจที่จะจำลองเหตุการณ์ด้วยตัวเองเลย เธอใช้เทปปิดปากและเอาผ้าคลุมหัว เหมือนกับเหตุการณ์วันนั้นไม่มีผิด โดยจับเวลา สาม นาที ซึ่งนางเอกเธอก็ดิ้นทุรนทุรายนะครับ จนเกือบจะขาดใจ แซดเนี่ยรีบมาเปิดผ้าคลุมหัวออกแล้วบอกว่านางเอกว่าอย่าทำอย่างนี้อีก พอแล้วไม่ต้องหาคำตอบแล้ว แต่นางเอกเนี่ยเธอก็ได้คำตอบแล้วครับว่าจริงๆแล้วคอนสแตนต์เฮโลเวย์เนี่ยเธอทำตัวเธอเองต่างหาก เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีพิรุธเยอะมาก ทั้งการกลืนกุญแจ การใส่กุญแจมือเพื่อบังคับไม่ให้ช่วยตัวเองได้ แต่สิ่งที่ยังหาคำตอบไม่ได้คือทำไมคอนสแตนต์ถึงต้องทำแบบนี้ ทำไมถึงต้องใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ ทำไมถึงต้องจัดฉากนี้ขึ้นมาด้วย พอนางเอกได้ยินคำว่าผู้บริสุทธิ์เนี่ย เธอก็นึกขึ้นได้เลยครับ ว่าสาเหตุเรื่องราวเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร โดยนางเอกเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าคอนสแตนต์เฮโลเวย์เนี่ยเธอต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงว่าผู้บริสุทธิ์เนี่ยถูกใส่ร้ายและถูกประหาร จากความผิดพลาดของการตรวจสอบของระบบรัฐบาล ว่ารัฐบาลเนี่ยใช้การประหารผู้บริสุทธิ์มันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น แต่คอนสแตนต์เธอน่าจะทำคนเดียวไม่ได้ และเธอก็น่าจะเก็บวิดีโอที่เป็นหลักฐานอีกชุดหนึ่งเนี่ยไว้กับใครสักคนหนึ่งที่เธอไว้ใจได้ จากนั้นนางเอกเธอก็แอบไปที่บ้านของพ่อหนุ่มคาวบอย เธอไปค้นหาเทปวิดีโอครับ และเธอก็ได้พบความจริงว่าคอนสแตนต์เฮโลเวย์เนี่ยเธอจัดฉากขึ้นมาจริงๆ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้น โดยคอนสแตนต์เนี่ยเธอรู้ว่าตัวเองกำลังจะเสียชีวิตอยู่แล้ว จากการเป็นมะเร็ง และเธอก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง โดยมีดัสตรีพ่อหนุ่มคาวบอยเนี่ยแหละครับที่เป็นคนคอยช่วย พอนางเอกได้เทปนี้มาเนี่ยเธอกำลังจะเอาเทปนี้ไปยื่นมอบให้กับศาล แต่ก็ไม่ทันเลยครับ เพราะว่านักโทษอย่างเดวิดเกลนั้นถูกสั่งประหารไปเป็นที่เรียบร้อย นางเอกร้องไห้เสียใจฟูมฟายครับที่เธอรู้แต่ช่วยอะไรไม่ได้ความจริงมันได้ถูกเปิดเผยนะครับพ่อหนุ่มคาวบอยดัสตรีกับทนายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มองค์กร การต่อต้านการประหาร ไม่นานนักเทปวิดีโอที่นางเอกได้มาจากบ้านของพ่อหนุ่มคาวบอยเนี่ยก็ได้ถูกเผยแพร่ไปทางเว็บไซต์ครับ ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของนางเอกนะครับที่เธอเอาไปปล่อย บอกว่าระบบการประหารเนี่ยมันตัดสินผิดพลาดจนส่งผลกระทบให้ผู้บริสุทธิ์นั้นต้องจบชีวิตลง และมันก็ทำให้มีคนเนี่ยออกมารณรงค์เพิ่มมากขึ้นจากนั้นมันก็มีพัสดุชิ้นหนึ่งส่งมาถึงนางเอก พอนางเอกเปิดดูเนี่ยข้างในมันก็ซ่อนเทปวิดีโอเอาไว้ ซึ่งเทปวิดีโออันนี้เนี่ยมันเป็นวิดีโอที่ต่อจากอันเก่านะครับ จนทำให้นางเอกได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าเดวิดเกลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในองค์กรต่อต้านการประหารเหมือนกัน และเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ รู้เรื่องนี้ทั้งหมดเขาไม่ได้ถูกใส่ร้าย เพียงแต่เขาต้องการจะพิสูจน์และต่อสู้กับระบบที่มันไม่ยุติธรรม ว่าในบางครั้งการประหารเนี่ยทำให้คนบริสุทธิ์ต้องจากไปจากระบบยุติธรรม แต่มันไม่ยุติธรรมสำหรับบางคนนะครับ และเรื่องราวของ The Life of David Gale แกะรอยปมประหารปี สองพันสาม ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังที่ทำขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเนื้อหาในหนังก็สนุกไม่เลวนะครับใครที่ชอบหนังแนวสืบสวนสอบสวนแบบนี้แกะรอยปมปริศนาก็สามารถไปลองหาดูได้นะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ